คือราชา Freefire มาก่อนกูเคยเป็นราชา Freefire มาก่อนมึงจะให้กูทิ้ง Freefire ไงล่ะ สมัยก่อนตอนที่กูกำเนิดในวงการเนี้ยกูเล่น Freefire ก่อนที่กูจะมาเล่น RoV กูเคยเป็นนักแข่ง Freefire มาก่อนแล้วมึงจะให้กูลืมตัวเองเหรอล่ะ ให้กูลืมความเป็นนักแข่งที่กูเคยเป็นมาเหรอล่ะ สู้อย่างมี step แล้วเจ็บอย่างมีสไตล์ ดู เย็ดเค หนึ่งหัว กูยิงหัวอย่างเดียวกูไม่ยิงตัว กูเป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยเล่นยิงตัว เดี๋ยวดูการ step ลุกนั่งลุกนั่งตั้งไอ้วอเคยเห็นไหม ดู เฮ้ย หัวแตก เย็ด เอาดิ เย็ดเค สเต็ปดีจัด อะไรหลองบอดหลองบอดกูเล่นแรงนะเฮ้ยตาหนึ่งผมยิงประมาณ20-30 kill อะ เดี๋ยวดู20-30 kill ทุกตาผมโดน GM แบนไปเนี่ย10 ปีอะ เนี่ยผมเล่นมาตั้งแต่ตอนผมอายุ10 กว่าขวบอะแล้วผมอะโดนแบนเว้ยเขาแบนผิดแบนผมไป10 ปี10 ปีเนี่ยผมเพิ่งกลับมาเล่น มาดิ อยู่ที่มา ดู เชีย สองควง ไม่เกมเพิ่งเปิดที่ไหนเกมมันเปิดมานานแล้วเกมเปิดมา10 กว่าปีแล้ว อันแน
คิดที่คริ่สสานันส่ง10 ดาว ทรงผมทีแรกผมนึกว่าซาตานที่ไหนได้ทาซานนี้เองเจ๊ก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 
ยิงยิง เฮ้ยหลบหลบมาหลบ สวย แตกหนึ่งแตกหนึ่งมาดิมาดิ หนึ่งลุมสองมาดิมาดิ มาดิ มาดิ
Unstoppable.
มาดิสัตว์ หนึ่งลุมสองมาดิ ลูกสองควง เคยัดเค สองควงเฮ้ย มาดิไอ้แม่งหลบได้ มาดิศาสตร์สเต็ปมึงจะตึงกว่ากูไหมล่ะ โอ้เพื่อนถึง คนที่โดนผมยิงตายมาถึงกับต้องกดเข้ามาดูอ่ะ มันกดเข้ามาดูว่าเหี้ยใครวะทำไมมันโหดจังอ่ะ ดูดิ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับคนที่ไม่เคยเล่นนะ ปกติถ้าเกิดเรายิงเขาตายอ่ะมันจะเอาคนออกเกมเลยแต่เนี่ยคือมันดูตรงมุมซ้ายมือผมมันกดเข้ามาดูมันคงสงสัยแหละว่าไอ้เหี้ยนี่แม่งยิงหัวคมจังวะ คงคิดว่ากูใช้โปรแต่กูไม่ได้ใช้นะเว้ย หัวใจรัวๆแล้วจะหัวเร้อยทำกูอ่ะ1-1ไหมล่ะ สร้างห้อง1-1กับกูไหมล่ะมึงกล้าปะล่ะ เอาปะล่ะ เอาปะล่ะ ถ้าอยากลองอ่ะ เอาป่ะ เอาเปล่า
มักตีอดัมส่ง 75 ดาว
เอาเปล่า
ถ้าพี่ใช้แค่ปืนพกปืนเดียวมันจะเพิ่ม damage 50% ครับยิงหัวแม่นขึ้นด้วยครับ
ได้น้อง เปิดเพราะกูไม่มีกูใช้แต่ระเบิดได้ไหม โด กูใช้แต่ระเบิดฆ่า นี่โด ลุกนั่งตั้งไอ้วอสเต็ป นี่โด สเต็ป ตาย สวยโอ้โห13ตัวยัดมัง
นิรันดร์สุขเอี่ยมส่ง 50 ดาว 1-1 หัวละ 100 มา
เอามาล่ะ เอามาล่ะ มาดิรอเหี้ยอะไรอ่ะ มา มึงสร้างห้องเลยมึงสร้างห้องรอเลย คนดู1-1หัวละ500เท่าไหร่นะ1-1หัวร้อยหัวใจมาให้ผม เดี๋ยวผมจัดเอาให้แม่งร้องไห้ คนดูเป็นพยานอย่าบิดนะไอ้สัตว์ อยู่แหลงอะไรแหลงแกนครับ มาดิ มาดิ10 คิว โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เฮ้ย
ทศพร พีจันตกุลส่ง 45 ดาว ยิงเขาไม่โดนเองบอกว่าเขาหลบได้เฉย 55,555 ไอโก้
โอ้ย หวยไรสัตว์ โอ้โหแล้วที่หนึ่งวะ เฮีย มึงเอาไส้ข้อมาไอ้สัตว์ หัวละ100มา